เออ เย้
มาแล้วลูกจ๋า อยากได้ ว่า อยากใส่ จ้า มาแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ ตึงปะตุงตุงตะลุงตุงตุงปะตุงตุงตะลุงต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 ะลุงตุงตุงปะตุงตุงตะลุงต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 ุงปะตุงตุงตะลุงตุงตุง
แมงตับ
เต่า ออกลูกข้างหลัง
จับแมงเขีย
เป็นจียางโอ้แมงตับ
โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ
แมงอีนูนแมงอีนูน เคียบต้นบักเคียบต้นบักเคียบ
กับเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อย
จะตัวน้อยเปียกตัวน้อย
มาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
น้อยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
เย
เอ๊ช้างช้างช้างสิ
้ เย่ปะปะปะ ช้าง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 
ช้างและน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างมันโตไม่เบา ยาวยาว มีหูมีตาหางยาว
เย้
ปะปะปะร้อน ไปกลับกันดีกว่าเดี๋ยวจะข้าม สรุปไม่ไม่ซื้อของฝาก
เฮ้ยอ่ะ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  ตูดใหญ่เหมือนกัน
ท่าเดินอะไรที่จะฝาแฝดแท้ท่าเดิน